สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คือ เนี่ย อ่าก็คือผมจะแสดงอะไรดู โฆษณาทุกคนเลย ว่าเปิดในแอปนี้เพราะว่าแอปนี้มันดีนะครับ เพราะผมจะลงใน YouTube ด้วย ก็ใช่ YouTube หรือไม่ก็ TikTok อืม ตอนตอนเนี้ยเข้า YouTube ก่อน เออ แบตผมก็เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันนะ ถ้าเรากดตรงนี้ไอ้รูปเขียนเนี่ยยังลบอะเนี่ยกดเข้าไป ที่มันสีดำๆอะ แอบแอบมาแกะ ดูดูสิครับที่ผมสร้างมากว่าจะได้ ป้องเลย
มาแล้ว
นี่ผมทำเองกับมือ เอ้ยอะไรฉัน นี่ช็อกโกแลตพี่
แน่
อยู่ไหน ไหนช็อกโกแลตพี่ โทษด้วยครับ เพราะผมอยากกินช็อกโกแลต ให้เราขอแล้วแค่ครับ ก็ป้องเลยอืม ไอ้โอ้ อะไร
Hey, y'all, come look at this.
เออ ฮะ
Hey, y'all, come look at this. Hey, y'all, come look at this.
เออ what
Pancake.
เออ
Pancake.
<laughs>
ชนิดาปอยชดาคิดโท
ก็ ไม่อยากแชร์เท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากแชร์แต่ว่า ตัดต่อคลิปหน่อย ละกัน ไม่แรงแรงเลยกินทั้งซ่องทั้งเฟื่องเลยกินทั้งแรงแล้วก็ไม่แรงเลยทำเนื้อร่วงเนื้อร่วงไงยังมีแรงเออทำเนื้อร่วง อะไรวะร้องไงวะลืมเนี่ย หมอองไม่เอาละ แคปคัดหน่อย เนี่ยผมเจออะไรคลิปนี้ อืม ฮะ อะ อะอะอะ ไอ ไม่ค่อยอยากพูดนะครับ ก็ ก็คือผมคอมเมนต์ดีกว่า ว่ามันไม่ดี โคตรสวยเลย
นี่ บาย
ไหน ไหนมันอยู่ไหน เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวพี่เอาตัวอย่างให้ดู ขอโทษ ก็ขอลาแป๊บเดียวก่อน นะ คือผมถ่ายคลิปตรงไหนก็คือไอ้ตรงที่มันสีแดงๆปุ่มๆสีขาวอะ ที่มันมีเลขตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ไอ้สีแดงๆขอบๆอะไอ้สีขาวสี่เหลี่ยม
มาได้
ไหน ไม่ใช่ ขอโทษด้วยนะครับ
ไอเจ็บที่